พอดีพวกเราหิวอ่ะกำลังจะสั่งข้าวอ่ะ
ใช่แม่โคตรหิวเลยเนี่ย
เนี่ยในเนี่ยมีแต่ของน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ
ฮะจะสั่งข้าวกินในนั้นโหจาน200-300จะให้แม่ช็อกตายก่อนหรือไงโอ้ย4 คนก็เป็นพันแล้ว
ถุงพลาสติกถุงพลาสติก อยู่ไหนเนี่ย อ่ะนี่ไงเจอแล้ว แม่เอาไปทำอะไรเนี่ย
น้ำขิงได้ยัง
ได้แล้วนี่ไงแล้วพี่ชิวอะได้ยัง
ได้แล้วเนี่ยสบู่ยาสีฟันอุปกรณ์อาบน้ำอ่ะอยู่นะพร้อม
แล้วก็พวกหนังสือกับสมุดน้องอะ สมุด หนังสือ ดินสอยางลบกบเหลาครบ
มีอะไรอีกไหมอ่ะ
ไม่น่ามีละมั้งแม่บอกแค่นี้อะ แต่ไม่เข้าใจเลยแม่จะให้ถุงไปทำไมอะ
เอาเถอะ อ่ะเขียนเข้าไป อ่ะ ไป
เป็นไงบ้างแม่
เออดีดีดีนวดตรงนั้นแหละนวดตรงนั้นแหละ
ตรงนี้เหรอ
เออนั่นแหละตรงนั้นแหละโอ้ย
สบายไหมแม่
ก็หน้าแม่อะเหมือนคนสบายไหมอะถ้าสบายดีคงไม่มานอนโรงพยาบาลหรอก
อาการคงไม่หนักหรอก เพราะว่าแม่ยังกวนได้อยู่
ใช่ใช่น้องคงไม่หนักเท่าไหร่หรอก
อ่ะเบาเบาเบาเดี๋ยวแม่ก็ยันไปนู่นเลยแล้วเนี่ยสองคนป่านี้ยังไม่มาเลย
แม่
แม่
พวกเรามาแล้ว
มาแล้ว รองเท้าไป
นั่นไงแม่มาแล้วอ่ะ
แม่มาแล้ว
เป็นไงบ้างแม่
อ่ะมากันแล้วเหรอแล้วของที่แม่ให้เตรียมมาครบเปล่า เออแล้วถุงพลาสติกแม่อะเอามาเปล่า
ครบดิแม่นี่ไงถุงพลาสติก
ดีมากแล้วเอามากี่ใบ
4 ใบแม่
แม่เอาถุงพลาสติกมาใส่อะไร
ใช่แม่จะมาใส่อะไรของแม่เนี่ย
เอ้าก็ของฟรีไงเออแต่ก็ว่าไปมันก็ไม่ได้ฟรีนะเพราะมันคิดในราคาห้องและพวกกาแฟพวกน้ำพวกอะไรเงี้ยเอากลับให้หมด
เป็นไงเจ๊ ขนาดป่วยยังงกอีก
จริง
จริง
ไม่ได้งกแล้วจะไม่เอากลับหรือไงเสียเงินไปแล้วใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละ
เออเจอของแม่แหละเออว่าแต่ห้องที่แม่นอนอ่ะสวยนะเนี่ย
ใหญ่นะเนี่ย แม่แพงไหมอ่ะห้องนี้อ่ะดูท่าทางจะแพงนะ
อืม
ห้องเนี่ยเหรอไม่แพงหรอกแค่8,800เอง
ฮะ8,800
อย่างแม่ได้นะนอนห้อง8,800
เจ๊พี่ชิวแม่เขาว่าทำประกันไว้ถ้าแม่เขาไม่ได้ทำอ่ะห้องแพงขนาดเนี้ยแม่อ่ะคงไม่นอนหรอก
ว่าละว่าทำไมแม่ถึงกล้านอนห้องแบบนี้เนาะ
เจ๊พาไปดูอะไร ทางนั้นแพง
โห
มีห้องแยกด้วยเหรอ
ใช่
เจ๋งอย่างเงี้ยต้องสำรวจละ
ใช่
มา
ไป
โอ้
โอ้ยกว้างอยู่นะ
โอ้
นี่โรงพยาบาลหรือโรงแรมเนี่ย
จริง
โคตรหรูเลยเนาะ
เออ
ป้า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  ไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าแม่จะนอนห้องแบบนี้อ่ะ
หนูก็เหมือนกันหนูไปถามแม่มาแม่บอกว่าทำประกันไว้ถ้าไม่ได้ทำอ่ะไม่ได้นอนห้องแบบนี้แน่
เออพี่หิวอ่ะไม่ได้กินอะไรเลย
หนูก็หิวเหมือนกัน
หิวเหมือนกันไปสั่งของกินกันไหม
เออตรงนั้นหนูเห็นมีที่สั่งอยู่อ่ะไปไหม
โอ้ ไปดิ
ทำอะไรกัน
เฮ้ยอันนี้น่ากินอ่ะข้าวหมูคุโรบุตะ279
อันนี้น่ากินอ่ะข้าวอบไก่285
นี่โอ้ยอ่ะพี่อยากกินข้าวผัดอเมริกันอ่ะ300 บาทอ่ะโอ้โห
เฮ้ย
น่ากินอ่ะ
น่ากินอ่ะเนี่ยน่ากิน
เฮ้ยเดี๋ยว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 อะไรกันอะไรกันอะไร200 300อะไรกัน
อ๋อแม่พอดีพวกเราหิวอ่ะกำลังจะสั่งข้าวอ่ะ
ใช่แม่โคตรหิวเลยเนี่ย
เนี่ยในเนี่ยมีแต่ของน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ
ฮะจะสั่งข้าวกินในนั้นโหจาน200-300จะให้แม่ช็อกตายก่อนหรือไงโอ้ย4 คนก็เป็นพันแล้ว
เอาแม่ถ้ามาสั่งนะจะให้เรากินอะไรอะแม่
ใช่หิวมากมากด้วย
ไอ้เรื่องกินน่ะแม่เตรียมไว้ให้พวกเราแล้วนู่นหยิบถุงมา เนี่ย แม่เตรียมไว้ให้พวกเราแล้ว แม่รู้ว่าพวกเรามาก็ต้องหิว
แม่ถามจริงนอนห้องยังหรูแต่ให้เรากินเนี่ยนะ
เออแม่ห้องอย่างหรูเลยนะกินแค่เนี้ยนะ
อยู่บ้านก็กินมานี่ก็ยังกินอีกอ่ะ
เออ
โหกินจะเบื่อเราแม่
ใช่แม่เบื่อแล้วอ่ะ
แล้วถ้าเราไม่กินพวกเนี้ย แล้วเราจะกินอะไร กินในนั้นอ่ะ มันแพง
แม่งั้นพวกเราอ่ะไม่กินในนั้นก็ได้
หนูอยากกินนักเก็ต
หนูอยากกินพิซซ่า
พี่กินไก่ทอดได้ไหมแม่
ได้ไหม
ฮ่า แม่ละปวดหัวกับพวกเราจริงๆ เออ แต่ก็น่าจะถูกกว่าในนั้นแหละ อยากกินใช่ไหม ได้ แม่จัดให้
รักแม่ที่สุดเลย
โอ้ยแม่ดูดิขนาดแม่ป่วยยังสวยอ่ะ
แม่สั่งเลยแม่
ใช่แม่อะ
แค่แม่นะ
สั่งเลย
จะป่วยหนักก็เพราะพวกเรานี่แหละ
โอ้ยน่ารักด้วยเหรอแม่ เอาสั่งเลย
วายกินอะไรก็จะแพงๆ
ไม่แพงหรอกแม่
เออ
โอ้สุดยอดอะ
มันต้องอย่างนี้แหละถึงจะเหมาะกับราคาห้องหน่อย
ใช่ใช่
แม่อะบ้าให้เรากินมาม่า
เออเนี่ยมันต้องสมกับราคาห้อง8,000หน่อย
ใช่เรากินเลยไหม
กินเลยกินเลย
รออะไรอ่ะกินดิ
กินดิ
โอ้ยกินอะไรดีกินอะไรดี
ขอหน่อยขอหน่อย
เป็นไง อร่อยกันไหม
อร่อยแม่แม่อะไม่กินกับเราเหรอ
อืมอืม ป่ะ
แมวอะกินกันเถอะ แล้วกินกันแล้วนะ น้ำขิง เก็บของเก็บกลับบ้านให้หมดนะ เนี่ยทั้งโอวัลตินทั้งกาแฟทั้งน้ำเนี่ยนะ ในตู้เย็นมีน้ำผลไม้เก็บกลับให้หมดนะ และในห้องน้ำอะทั้งสบู่ยาสีฟันมีหวีอะไร เก็บกลับให้หมดนะลูก
ได้แม่
เออพาขนาดเนี้ยเอาทีวีเข้าไปได้ไหมแม่
อืมเอาตู้ไปเลยไหม
ถ้าไม่กลัวเขาจับอะก็เอากลับไปด้วยแล้วกัน แม่ไปนอนแล้ว
แม่นี่จะเอาทุกอย่างจริงๆเลย
โคตรงกเลยอ่ะ กินเถอะ
พี่ฉีกไก่เลยกัน
โคตรกรอบอ่ะ
หนังคุยเนี่ยหนัง
คุณแม่กินเลยเนาะ
นี่หนังเน้นๆเลย
โคตรฟิน ไก่ดีกว่า